ณิชาควงโตโน่ทำบุญฉลองวันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ขอพรให้รู้จักตัวเองมากขึ้น
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ณิชาควงโตโน่ทำบุญฉลองวันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ขอพรให้รู้จักตัวเองมากขึ้น มีโมเมนต์พิเศษทุกปีสำหรับนางเอกสาวชาณัฐณิณิชา ดังวัฒนาวานิชที่วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเจ้าตัวได้ควงหวานใจ โตโน่ภาคี และครอบครัวไปทำบุญด้วยอุ่นพร้อมหน้าโดยณิชาได้โพสต์เซ็ตรูปสวยๆริมทะเล ทั้งยังระบุข้อความอวยพรวันเกิดให้ตนเองด้วยว่า Happy birthday to me สิบสองจุดศูนย์สี่ ปีนี้ขอให้ณิชารู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นอีก สนุกกับชีวิตตัวเองให้เต็มที่ ขอให้ครอบครัวเพื่อนคนรอบตัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณทุกอย่างที่มีอยู่รอบตัวตอนนี้มันคือสิ่งที่พอดี healthy support positive ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราเป็นเราในอายุ ยี่สิบเจ็ด ในแบบที่เราชอบ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรจากทุกๆคนด้วยนะคะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการ และแฟนๆ ต่างเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้ณิชาอย่างล้นหลาม ส่วนปีนี้หนุ่มโตโน่จะให้ของขวัญอะไรแฟนสาวต้องรอติดตามใน ไอ จี ทั้งคู่กันเอาเองนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ